Perez, then leads Norris, then the two Ferraris of Sainz and Leclerc. It is a dream start for Lewis Hamilton.
Yes, the only good news there for Red Bull is at least Perez is up there, but for the second consecutive weekend, the Red Bull did not get off the line very
ประเภทที่ 1 Slick Tire เหมาะสำหรับพื้นถนนแห้ง มีให้เลือก 3 แบบ
In the background, Lewis Hamilton in the lead, but will he have to?
Hard สีขาว เป็นยางเนื้อแข็ง มีประสิทธิภาพในเรื่องความคงทนสูง เหมาะสำหรับสนามที่ไม่ค่อยมีโค้งเยอะมาก แต่ก็มีประสิทธิภาพในการเกาะถนนต่ำที่สุด Medium สีเหลือง เป็นยางที่มีความสมดุลทั้งในเรื่องความคงทนและเกาะถนน เหมาะสำหรับสนามที่มีทางตรงและทางโค้งรวมๆกัน Soft สีแดง เป็นยางเนื้ออ่อน มีประสิทธิภาพในเรื่องการเกาะถนนสูง เหมาะสำหรับสนามที่มีโค้งเยอะๆ แต่ก็มีประสิทธิภาพในเรื่องความคงทนต่ำที่สุด ประเภทที่ 2 Wet Tire เหมาะสำหรับถนนเปียก มีให้เลือก 2 แบบ Intermediate สีเขียว Wet สีฟ้า
Crucially, Valtteri Bottas spin out and away onto the
สีเขียว รีดน้ำได้ 30 ลิตรต่อวินาที ที่ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับถนนที่มีน้ำขังน้อย หรือเริ่มที่จะแห้ง สีฟ้า รีดน้ำได้ 85 ลิตรต่อวินาที ที่ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับถนนที่มีน้ำขังเยอะและมีฝนตกหนัก
Yes, you get that back.
No investigation necessary, say the stewards.
The door's open, he's gone.